ยาเสียสาวค่ะ เป็นประเด็นขึ้นมาอีกนะคะสำหรับคดีของคุณแตงโม ซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าเอาล่ะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ว่าไปเจอนะคะว่ามีคนบนเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยไปเจอยาตัวเนี้ยในตัวตำรวจบอกว่าอยู่ในสำนวนแล้วด้วยซ้ำค่ะ ทางด้านของเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะพันตำรวจโทกีรบกฤษธีรานนท์ค่ะยอมรับว่าตอนนี้ได้รับหนังสือผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจหลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากทนายรณรงค์แก้วเพชรขอให้ตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์และก็สารเสพติดในเลือดผู้ที่เกี่ยวข้องคดีแตงโมใช้วิธีแก๊สโครมาโทกราฟีเป็นวิธีที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุดไม่พบแอลกอฮอล์ในร่างกายแต่พบสารกลุ่มเบนโซไดอาซีปินชนิดอัลปราโซแลมเรียกง่ายๆยาเสียสาวอยู่ในร่างกายของ1คนบนเรือค่ะ
ที่ได้รับผลจาก ทางสถาบันนิติเวชนะครับว่า ในจำนวนที่ ตรวจที่มีการ ส่งตัวอย่างเลือดมาให้ตรวจเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ ทางนิติเวชเนี่ยได้รับ ผลตรวจ สี่รายนะฮะอีกรายหนึ่งเนี่ยเขาไม่สมัครใจที่จะให้เจาะเลือดตรวจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผลตรวจก็พบว่ามี1รายนะครับใน4รายเนี่ยพบสารเสพติดนะครับ ส่วนแอลกอฮอล์เนี่ยไม่พบนะฮะไม่พบนะครับเนี่ยก็เป็นที่มาที่ไป
อืม แล้วเขาได้ระบุไหมอะคะว่าที่พบเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะค่ะ
สังคมก็คงรู้กันอยู่นะฮะแต่ว่าก็คง
อ๋อ
ทางผมคงไม่สะดวกที่จะเปิดเผยนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ยืนยันนะคะว่ากระแสข่าวเรื่องยาเสียสาวที่พบ1คนบนเรือไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นไม่ใช่อะไรแปลกใหม่รายละเอียดทั้งหมดอยู่ในสำนวนคดีแล้วนะคะแล้วก็สารที่พบเนี่ยเป็นเพียงยานอนหลับพบในผู้ชายก็ไม่น่ากังวลเพราะว่าไม่ได้พบในผู้หญิงค่ะ ทางด้านของโฆษกตำรวจนะคะพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงค่ะบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่ากลุ่มยาที่ตรวจพบใช้ทางการแพทย์ต้องมีใบสั่งจากหมอเป็นยาใช้คลายความกังวลทำให้หลับค่ะ
ยาตัวเนี้ย ที่ผมเรียนทราบว่าใช้ในผู้ชาย นะครับ แล้วก็มันเป็นการใช้ผมไม่แน่ใจว่าหลังเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุยังไงนะครับ ก็ทำให้ลดความวิตกกังวลและทำให้หลับ นะครับ ก็น่าจะเป็น เรื่องกระบวนการสอบสวนรายละเอียดในสอบสวนว่าเขาผู้ชายคนเนี้ยผู้ถูกกล่าวเนี้ยใช้เมื่อไหร่อย่างไร ใช้เพื่อวัตถุประสงค์อะไร แล้วก็มี มีโรคหรือว่ามีเหตุผลความจำเป็นในการใช้อย่างไรนะครับ
ตรงนี้พนักงานสอบสวนได้มีการสอบ
ตอบหมดแล้วละครับเพราะมันอยู่ในสำนวนหมดแล้ว อย่างที่ผมเรียน
มีรายงานนะคะว่าปอออกมายอมรับนะคะว่าตัวเองไปตรวจแล้วก็เจอผลยานี้สาเหตุที่กินเพราะแก้เครียดก็ให้คนเนี่ยไปเอายามาจากคลินิกแห่งหนึ่งเป็นการกินหลังเกิดเหตุการณ์ก่อนไปตรวจสอบเลือดในร่างกายตอนนี้คงต้องรอปอออกมาเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะทางด้านของแพทย์หญิงฐาปณีสมบูรณ์ประสาทแพทย์การนอนหลับสถาบันประสาทวิทยาค่ะบอกว่าสารอัลพราโซแลมจะพบในตัวยานอนหลับบางชนิดเป็นยาควบคุมพิเศษของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งต้องระบุชื่อผู้ป่วยพร้อมทั้งตำแหน่งที่อยู่ในการจ่ายยาให้ชัดเจนเป็นยาชนิดพิเศษไม่สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปยาตัวนี้ทำให้นอนหลับคลายเครียดทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงร่างกายรู้สึกอยากพักผ่อนบางครั้งผู้ป่วยที่ใช้ยานี้จะไม่สามารถจำเหตุการณ์ก่อนกินยาได้ซึ่งยาดังกล่าวจะทิ้งสารตกค้างไว้ในร่างกาย 2-3 วันผู้ใช้บางรายถึงขั้นหมดสติควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ
เราสงบลงนะคะหมายถึงว่าเราก็จะ calm down ลงอย่างที่เรารู้ว่า GABA มันทำให้เราช่วยนอนใช่ไหมคะตามที่เรารู้กันเพราะฉะนั้นพวกนี้ทำให้เราสงบลง calm down ลงก็จะนอนหลับได้ง่ายขึ้นอีกอันหนึ่งที่สำคัญของมันก็คือว่ามันมีปัญหาเรื่องของ ไม่สามารถจำเหตุการณ์ได้หมายถึงว่ากินเข้าไปปุ๊บจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะสมมติเรากินคืนนี้แล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเราจะแบบงงๆว่าเอ๊ะเมื่อคืนเราทำอะไรไปบ้างใครมาหาเราหรือจะทานยาหรือเนี้ยมันจะจำไม่ค่อยได้ ยาชนิดนี้นะคะมันจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันในการขับออกจากร่างกายยาเป็นยาควบคุมเป็นยาเสพติด ยานี้มันจะอยู่ในกลุ่มยาควบคุมพิเศษเพราะฉะนั้นร้านขายยาซื้อไม่ได้ค่ะ
เอามาทางด้านของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดกันบ้างนะคะทนายตั้มนะคะโพสต์ข้อความบอกว่ากรณียาเสียสาวในพยาน1ใน5คนบนเรือก่อนหน้านี้ตัวเองเป็นคนเปิดแชทลับกับสื่อหลายหัวว่ามีคนส่งข้อมูลหลักฐานมาว่า คนบนเรือบางคนเคยก่อเหตุมอมสาวมาก่อนส่วนตัวไม่อาจตอบได้ว่าคนนั้นเป็นใครและเป็นคนเดียวกับที่อยู่บนเรือไหมแต่ในเมื่อมียาแบบนี้อยู่ในกระแสเลือดในวันที่เพื่อนเสียชีวิตแบบปริศนาคุณควรออกมาชี้แจงสังคมว่าใช้ยาตัวนี้ด้วยจุดประสงค์อะไรค่ะ
เพื่อนของ คนที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องแตงโมคนหนึ่งนะครับแจ้งผมมาว่ามีนายคนนี้เนี่ยมักจะใช้ยาเสียสาวเนี่ยนะครับ บ่อยครั้งในสมัยก่อนที่ตัวเองเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันบุคคลคนนี้เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือได้นะครับที่เล่าให้ผมฟังนะครับว่าทุกครั้งที่เวลาไปเขาจะพกยาไปด้วยนะครับแล้วถ้าเจอผู้หญิงที่ชอบที่อะไรเงี้ยก็จะเอายาตัวเนี้ยนะครับหยอดลงไปนะครับ
คุณต่ายสายทานนิยมการนะคะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันว่ายาดังกล่าวไม่ได้มีครอบครองกันง่ายๆแม้แต่หมอก็ใช่ว่าจะจ่ายตัวนี้ได้ต้องระดับหมอเฉพาะทางเท่านั้นก็เลยสงสัยค่ะว่าทำไมถึงไปพบในผลตรวจเลือดของพยานในเหตุการณ์ได้ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆนะ
ค่ะ
คดีแตงโมกลายเป็นมหากาพย์นะครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้